ก็มาในเกม Roblox Map ที่พักพิงลับกันอีกแล้วนะ โอเค เราจะมาสอนหาซึ่งเราเคยหาไปแล้ว ในหม้อสีแดงนี้มีมันฝรั่งอยู่ อ้าวยังไม่ได้เก็บเหรอ อ๋อรหัสนู้นเก็บไปแล้ว ส่วน เอ้ย เดี๋ยว เราเก็บไอ้นี่ไปยัง เก็บปลาคาเวียร์ไปยัง เฮ้ยอันนี้บลูเบอร์รี่ คาเวียร์ คาเวียร์ นี่ก้อนน้ำตาล ก้อนน้ำตาลรหัสนู้นเราเก็บไปแล้วนะ เก็บยากมาก ต้องใช้คาเวียร์หรือไม่ก็ใช้ไอเนี่ย พริก เข้าไปหลายรอบมากกว่าจะได้ โอเค รหัสนี้ยังไม่ได้ค่อยเก็บ เพิ่งโหลดมาเพิ่ง พอไม่ได้เล่นแบบนี้บ่อยเท่าไหร่ ตัวนี้แนะนำเลย เพราะว่าตัวเบาและน้ำหนักพอดี แล้วก็เอ้ยอย่าน้ำหนักปานกลางอะที่มาตรงนี้อย่าเพิ่งไอเนี่ยฟักทองอยู่บนตู้เย็น แอปเปิลเขียวอยู่บนนู้น แล้วก็พริกอยู่บนโซฟา ค่ะ โดนัทนู่น เราน่าจะเก็บไปแล้วนะ แต่นู่นเห็นไข่ขาวๆตรงนั้นปะ นั่นแหละ ที่เราจะไปเก็บ ชืบระวังตกด้วยนะตรงเนี้ยวู้ไข่เราเก็บไปแล้ว ซึ่งแตงโมด้วยนะ เรายังไม่ได้เก็บ <coughs> มันต้องมีเพื่อน <coughs> ครัวซองอ่ะ ครัวซองหาง่ายมาก และเราเก็บมันฝรั่งทอดไปยังว้ายประมาณนี้น่าจะได้ โอเคไม่ได้ เราต้อง เดี๋ยวต้องไปดู เลเราได้เก็บมายังอะเลเก็บมายังดูดิเลเรายังไม่ได้เก็บ ไข่เราเก็บไปแล้วซึ่งกิ้งดีมาก คุกกี้สามารถเข้าไปได้ซึ่งคุกกี้เดี๋ยวเราสอนหา แต่ต้องเก็บไอ้นี่ก่อน เก็บ อะไรนะ ต้องเก็บ มันฝรั่งทอดซึ่งมันฝรั่งทอดต้องใช้ น้ำตาลหรือไม่ก็ ไอเนี่ย คุกกี้ แล้วก็ไอเนี่ยคาเวียร์เนี่ยเห็นไหมเพื่อนกำลังเก็บอยู่ ซึ่งเราต้องใช้อันนี้ โอเค เราต้องไป ที่ ข้างบนตู้เย็นก่อน <coughs> สำหรับใครที่ เคยหาไปแล้ว ก็ ดูได้ถ้าอยากดูถ้าไม่อยากดูก็ เลื่อนไป
สวัสดีเพื่อน FC channel ทุกท่านนะครับ
โอเคไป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 
กลับมาพบกันนะครับ
โดนัทอะตรงนั้นอะเก็บได้เอ้ยเดี๋ยวนะ คุกกี้เราสามารถ
ก็หน้าบ้านคุณยายก็จะ
วิธีลงก็แบบนี้แหละ
นั่ง
แต่ตอนนั้นเราไอ้นี่ไงกระโดดมาจากตรงนู้นมันถึงรางรถไฟพอถึงรางรถไฟแล้วก็กระโดดมาตรงนี้เลย
ท่านนะครับ
ได้ป้าลองดูดิ
ที่ร่วมสร้างโบสถ์เข้ามาอย่างต่อเนื่องเนาะ
เนี่ยคุกกี้สามารถทำแบบนี้ได้
ปัง
แต่ต้องเก็บอันนี้ก่อน
ๆ
เก็บอันนี้ใครที่
โบสถ์ตอนนี้ก็ คาดว่าอีกสัก2 ปีนะครับ
เคยเก็บแล้วก็เอาเลย
ว่าจะแล้วเสร็จ
เอ้ยไปหามาจากไหนเรายังไม่เคยหาเลยอันนั้นโอ้
โดยประมาณนะครับเนาะ
เฮ้ยเรายังไม่มีกล้วยเลยนี่กล้วยเก็บง่ายๆนะ
ฝากผลงานเพลงนะครับไว้ที่ลิงก์ใต้คลิป
ง่ายตรงไหนเดี๋ยวเรา ขึ้นอันนั้นก่อน
ด้วยนะครับ เพลงใหม่นะครับ วันที่4ก็จะมีเพลงใหม่อีกนะครับเพราะว่า
คนที่เคยเก็บกล้วยแล้วก็ง่ายบอกง่ายตรงไหน มันง่ายจริง
วันที่4ก็จะมีอีกนะครับยังไงก็ สี่ก็เข้าไปติดตาม ฟัง
ง่ายจริงนะ เนี่ย
ทางนั้น
แบบนี้ก็ได้นะ โอเคลง
เอาละครับเดี๋ยวเรามาเข้าฝันแรก
ในถังขยะน่าจะไม่มีนะ
ฝันแรก
เนี่ยกล้วยเราสามารถทำแบบนี้ได้
ไปลาว
แต่ต้องใช้ความพยายามอย่างสูง แต่นี่ไม่ต้องใช้เลยนะอ๋อตอนนั้นเราใช้สตรอเบอรี่ไง แล้วก็เราต้องไปเก็บขนมปังบาเก็ตก่อนค่อยเก็บเลมอน เราหาอะไรอยู่กันแน่ เราต้องไปเอาเล ซึ่งเราจะเอาเลมอนก่อน คล้ายๆกันอะ เชิบเชิบเชิบ เชิบ เชิบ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  เชิบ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  ยากหน่อย มันจะยากหน่อยแต่ ก็ นั่นแหละ ต้องหันต้องใช้ข้างๆ เอา โอเคเราไปหาเลกัน ซึ่งเลมันจะอยู่ในห้องน้ำ อันนี้ก็กิ้งได้ดีนะแค่ต้องกิ้งข้างๆ ส่วนครัวซองอ่ะ ใครที่มันมีห้องเปิด เอ้ยอะไรอ่ะไม่มีคนเปิดประตูห้องนั้นแล้วเหรอ เรายังไม่เคยไปเลย โอเค เราจะไม่ย้ายเซิร์ฟตอนนี้แล้วกันนะ เพราะว่าเราจะไปดูไอ้นั่นก่อน ห้องนั้นก่อนซึ่งไอ้ห้องเนี้ยก็มีนะ บางคนอาจจะไม่รู้ว่ามันมีเพราะว่าเข้าไปดูแล้วไม่มีอะไรเลยแต่มันอยู่ตรงซอกแล้วก็ข้างบนอีกไง ส่วนเลจะอยู่ตรง ดูนี่นะ มันสามารถใช้ได้จริง ผอมมากคุณผอมมาก นี่มันต้องใช้ความพยายามอย่างสูง เพื่อจะเข้าไปเอา โอเค มันฝรั่งทอดเกลือ เลใช้เลแป๊บ เลมันตัวเบาดูดิ ฮู้ ชึบชึบชึบ ซึ่งเลอะสามารถตกล่องตรงนี้ได้เห็นปะ ตอนต้นคลิปเราก็เกือบตกไปแล้วเห็นไหม แน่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 
เฮ้ยหนูเอาสมุด
กดผิด
ไปช่วย
โอเค
เทวดาสองคนเนี้ยไม่เคยฝันไม่รู้จะออกมาช่วยเนี้ย ไม่รู้เนี้ยมันเท่าไหร่ไม่รู้แต่ที่ข้างล่างไอ้ข้างล่างไปข้างบนหกข้างบน6
ตกอีกแล้ว
3 6 3ตัวเลยนะ โอ้โห ไอ้ ตองหกเลย6 3ตัวเลยขึ้นวันเนี้ย
ตกอีกแล้วอย่านะอย่าตก
ไอ้เจโอฝันคนใส่เงี้ยก็เราเจ็บเงี้ยมันมี เงี้ยมันอยู่ว่าแต่ว่าถอยจากบ้านย้ายบ้านแล้วยกเครื่องตัวใหญ่ๆยกมาตั้งหลายตัว
ยากนะ ยาก
ย้ายยกเครื่อง
มันจะยากเกินไปแล้วในที่สุด
เลยที่ว่า จะออกมาเยอะอย่างเงี้ยเลยเราเก๋ก็เลยไม่แน่ใจก็เลยไม่เอาออกมาตรงเป๊ะเลยท่าน
ก็ขึ้นได้ โอ้โห เย่เย่ในที่สุดก็ขึ้นได้ เย่ยาโต
คือว่าคิดแล้วคำนวณแล้วแต่เนี้ยก็เราเจอว่าปีนี้อายุ86
เอ๊ะ
ก็ออกมา86ตรงๆเลย
มันมั่ว มั่ว มั่วแล้ว มัน ดูสิจะได้ไหม โอเคโดนอะไรมันได้เก็บ โดนัทช็อกโกแลต ชืบ What? Wait, what? What? อะไรอ่ะ อะไร ทำไม ต้องเริ่มใหม่ด้วย เฮ้ย กระโดดไปถึง อะไรเนี่ยทำไมไม่เขียนอธิบายด้วยว่ากระโดดไกลหรือไม่ไกล อี ตกอยู่อย่างนี้แหละไม่ได้ขึ้นหรอก ไป
อะไร ในกล่องนั้นมันมี กล่องข้างกรง มีหลายอันอยู่นะ
โอเค ตรงนี้แหละต้องได้แล้วไป อะไรอ่ะเอียงทำเพื่อ เอียงไม่อ่ะ ไม่เอาละไม่เอา
อยากถามกินข้าวค่ะ
โอเคเราไปเอานั้นกันดีกว่า อุ้ย อ่ะ มา กด B เราจะเอาตัวกระโดดสูงไปก่อนแล้วกันนะ มันต้องมีเอ้ยนี่ไง มันจะมีคนตัวหนักไปเหยียบให้แล้ว เอ้ย ไปเอาอะโวคาโดมาจากไหนอย่าบอกนะห้องนั้นอะ ก็ชื่อ ถ้าชื่อ thanks thank you thanks you นะ ที่ให้ โอ้ยโอ้ยอยาอยาอยาเลยติดติดเดเลยติด เลติดซอก Help me please help help me please help help me please help ไม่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 อะไรเนี่ยเฮ้ยอะไร ทำไม อะไรเนี่ย คนตัวหนักไปอยู่เด้อ โอ้โตอีกแล้ว เอาเข้าไปเอาเข้าไป เอานี่ก่อนละกัน ว่ามีคน
แล้วบัตรนี้มันไม่เปลี่ยนทุกปีเหรอ
ตัวหนัก ชื่อมีคนตัวหนักเหยียบไปแล้ว เหยียบเหยียบเหยียบนั่นนะเขาเปิดเบะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะทำไมอ่ะทำไมต้องเหยียบตอนนี้ เราอย่าเพิ่งไป เราต้องเหยียบไปก่อนถึงจะได้ ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก ลงไป ลงไปสิ เอ้ยมันไม่มีใครอยู่บนนั้นหรอกเข้าใจไหม มันไม่มีใครอยู่บนนั้นน่ะ มันไม่มีใครอยู่บนลิฟต์ ทำไปทำไม เขาทำไปทำไม potato chips ที่ไม่เป็น chips เอ้ย หรือ จำได้ตอนแรกจำได้ว่า นี่ไม่มีแล้ว โอเคเรา จะยังไม่ไปเก็บ อันนั้นเกือบทุกเซิร์ฟจะมีคนเปิดไว้แล้วแต่เนี้ย มีแค่บางเซิร์ฟเท่านั้น ที่เคยเจอนะมันห้องส้วมแหวะ อีแหวะ มันคือห้องส้วม ก็ว่าแหละทำไมมันแปลกๆเฮ้ยเอ๋ มีห้องลับ มันมีห้องลับ ต้องไปดูให้ได้มันใช่ห้องลับไหม เราต้องไปดู ตัวเรามันเอียง กระเทเล่เกินไป กว่าที่จะ อะโวคาโด มันคืออะโวคาโด แตงโมแล้วนั่นน่ะ มันคืออะโวคาโดอันนู้นต่างหากแตงโม อะโวคาโดใช่ไหม ไม่ใช่มันไม่ใช่อะโวคาโดมันคือเมลอน พูดผิด <laughs> อุ้ย มีอะไรในส้วมไหม อู้มีมังคุดอยู่หลังอันนี้ ด้วยแฮะ อู้ มันต้องมีสิ มันมีส้วมขนาดเนี้ยมันต้องมีแล้วแหละ มันไม่มีอ่ะมันเด้งออกอ่ะ เปียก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  มันไม่มีมันเด้งออกมันบ่มีมันบ่มีดิ ในนั้นไม่น่ามีปิด ยังไม่หายเปียกเลย จุ่มน้ำ เอาไปโดนเอาไปจมน้ำมา อะไรอ่ะไปทางไหนอ่ะ What ไปทางไหนอ่ะ ขึ้นทางไหน แล้ว มันมีทางให้ไป แต่ขึ้นไม่ได้ จะบอกแล้วขึ้นอันนั้นอ่ะ เอาจริงอ่ะ จริงดิ ห้องน้ำธรรมดาที่ไม่ค่อยเจอเลย ในเนี้ยมันต้องมีอะไรอ่ะมันมีรูขนาดเนี้ย มันต้องมีอะไรแล้วแหละ ไปชิบชิบตัวเรามันโค้งเกินไปอ่ะ กดผิด ต้องมีอะไรแล้วแหละ มันต้องมีอะไรมันมีรูอ่ะมันต้องมีสิ มันต้องมีไม่มีได้ไง เนี่ยมันรูแบบเนี้ยมันรูแบบนั้นต้องมีแหละ มันต้องมีไม่มีไม่ได้ ของแบบเนี้ย ต้องมี โอ้ เข้าอย่างยากออกอย่างง่าย โร เขายังไม่ได้ทำ quest เราเปิด เราไม่ไปอันนั้นดีกว่าเรามาสนใจอันนี้ดีกว่า อันนี้เราแบบ ไปดูมา นี่มันปีนบนเก้าอี้ ขึ้นไป บนนี้ ขึ้นไปบนนี้เสร็จ ขึ้นมาบนนี้เสร็จ จืบลงมาในน้ำ ลงมาในน้ำเสร็จเก็บ อันนี้บลูเบอรี่ เก็บบลูเบอรี่บลูเบอรี่ถือว่าเป็นตัวที่เล็ก หรือว่าเราต้องใช้บลูเบอรี่กระโดดอ่ะอาจจะใช่นะ มันขึ้นยากลำบากซะเหลือเกิน ขึ้นไป บนโอ้ อาหารลงน้ำ ไม่เคยเห็นหรออาหารจมน้ำอ่ะ อ้อยคัน โอเคมาต่อ เท่าที่ดูมา นี่ไงมันจะมีห้องลับ
ตัวอะไรทำไมมันน่ากินจังวะ กินเลยได้ปะ
ไม่ได้
<laughs>
นี่ไงมันจะมีถั่วมันจะมีห้องลับอยู่ถั่วปีนัท แล้วจะออกไปยังไง เคมันดันออกได้ เกือบตกน้ำ ตอนแรกบลูเบอรี่มันไอ้นี่ไม่ได้ ซึ่งเราต้องไปเอานั้นซึ่งเราบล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 า โอ้ยต่ออีกแล้ว โอ้เราไปเก็บไอ้นี่เถอะ เราไปเก็บ อันนั้นกันเถอะ อะไรนะคาเวียร์ ด้วยบลูเบอรี่ คล้ายๆกันนะก็เก็บได้ไหม โอ้ขึ้นไปได้ด้วยเหรอ อันนั้นขึ้น ไปได้ด้วยเหรอ ขึ้นได้ ก็มันขึ้นได้ก็ขึ้นได้อะ ขึ้นได้ก็คือขึ้นได้อะ ก็มันขึ้นได้ ก็คือขึ้นได้ วี ผักอันนั้นเอามาจากอันนี้เปล่า น่าใช่ เปลือกกล้วยไม่ใช่ มีอะไรไหม โอ้ซุปไม่ใช่ จืบ yes yes ในที่สุดคาเวียร์ ในที่สุดคาเวียร์ตัวเล็กเท่ามด โอเคเราจะมาใช้คาเวียร์ เพื่อจะไปเก็บ อะไรก็ไม่รู้ โอเคออกมาได้ อ้อมาผิดทาง รูนั้นมันเข้าได้ด้วยคาเวียร์ไหม อยากรู้ รูนั้นมันเข้าได้ด้วยคาเวียร์ อยากรู้อยากลอง อู้หูอยากรู้อยากลองอ่ะ เฮ้ยมันเข้าได้ มันเข้าได้ มันเข้าได้ซึ่งเราเห็นในส้วมแล้ว มันไม่มีอะไรทั้งนั้น อันนี้ขึ้นได้ไหม ไม่รู้อะ น่าเข้า จะขึ้นไปยังไง จะขึ้นไปยังไงถามก่อน ไม่ขึ้นละไม่ขึ้นละ ไม่ขึ้นละ โอเคสำหรับคาเวียเนี่ย ก็ สามารถทำแบบนี้ได้ ซึ่งมันสามารถให้คนตัวใหญ่ๆหรือน้ำหนักเยอะ ไอ้นี่ได้ ส่วนคนน้ำหนักเยอะไปทางนี้ได้คนน้ำหนักเยอะแล้วก็คนน้ำหนักเยอะ ไอ้นี่ดันตู้เสื้อผ้าได้ด้วย ตกอีกละ ตกตลอดอะไรเนี่ย เกือบละเกือบละเกือบ ได้ขึ้นใหม่แล้ว เมื่อกี้ละเกือบจริงๆ ไม่ต้องก้าวขายาวๆได้ไหมแขนสั้นขายาวเนี่ยฮะ แขนยาวขาสั้นได้ไหม เดินความเชื่องช้าได้ไหม ขอความเชื่องช้าได้ปะ ขอความเชื่องช้า เข้าใจไหม ฉันต้องการความเชื่องช้า จะปิดทำไม ฉันไม่ต้องการให้แกปิดเข้าใจ Stop Stop please Stop เฮ้ยอย่าทำดิทำไปทำไม ทำไปทำไมมันมีทางเข้าโดยไม่ต้องปิดนะเข้าใจ ทำไปทำไม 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 รออีกนานอะ รออีกนานกว่าจะ เปิด หาทางเข้าโอ้ย เก้าอี้ทำให้ใหญ่กว่านี้ได้ไหม เขียนยาวขาสั้น เดินเชื่องช้าเดินด้วยความเชื่องช้าอย่าไปเร็วๆเด็ดขาด โอ้ไม่นานแฮะ ชี้ไป ฮู้เกือบ เชื่องช้า เชื่องช้า เดินไปอย่าง เชื่อง What the hell โอ้ยมันน่าเก็บไหมเนี่ย ไม่เห็นน่าเก็บเลยซูชิอะ ซูชิอะเรารู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นแต่มันขึ้นยากอะ ซอกหลืบ คุณสามารถเปิดถังขยะได้ไหม ได้ ได้ โอเคเราใช้ อันนี้ดีกว่า อาหล่น รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วว่าอยากได้น่ะ รอแป๊บได้ไหมล่ะมันช้า ได้ เปิดให้แล้ว เปิดให้แล้ว ขอบคุณ มาเปิดให้เราด้วย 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 ทำไรอ่ะ เปิดไอ้หน่อยดิ เปิดไอ้หน่อย ได้ไหม มีใครเปิดให้ได้บ้าง เชิบเราจะขึ้นไป แก้วเนี่ยสามารถเข้าไปได้นะแค่แบบไม่มีอะไรเลยด้วยซ้ำแก้วพวกนี้สามารถเข้าไปได้นะซึ่งมันเข้ายากมากเลยจะดันกลับมาเพื่อทำไปเพื่อดันเข้าไปดันกันเข้าไปดันทำเพื่ออะไรคุณทำไปทำไมคุณดันผมทำไมไม่ต้องร้องไห้เปิดให้หน่อยใครสามารถเปิดสิ่งนี้ได้บ้างโอเคในห้องน้ำอย่างงั้นเหรอเปิดอะไรอ่ะสิ่งนี้คือสิ่งไหนอะโวคาโดก็กิ้งดีซะเหลือเกินฮะนี่8 นาทีแล้วโอเคจะไปดูก่อนว่าเขาทำอะไรกันอยู่เขาไม่ถึงเปิดอะไรอ่ะไม่รู้แต่สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนั้นแหละบ๊ายบาย